แอนโทเนียค่ะรู้สึกไงบ้างที่น้องสาวเราถูกแต่งตั้งไป
ค่ะ
Miss World Thailand
ค่ะก็ภูมิใจในตัวน้องค่ะแล้วก็อยากแสดงความยินดีให้น้องด้วยค่ะ ที่ได้ถือตำแหน่ง Miss World Thailand นะคะแล้วก็ได้ถือสายสะพาย Thailand อีกรอบหนึ่งนะคะ ก็ฝากทุกคนส่งกำลังใจแล้วก็ส่งพลังบวกให้น้องด้วยนะคะ เพราะว่าแอนเชื่อว่ามีโอกาสสูงมากๆเลยที่น้องจะได้คว้ามงฟ้ามงแรก
อืม
กลับมาให้คนไทยค่ะ
อืมในในตอนที่น้อง อ่าจะได้ไปมีการมาพูดคุยปรึกษาเราบ้างไหม
มีบ้างค่ะ แต่ว่าจริงๆแอนไม่ได้อยากให้คำแนะนำเยอะอยากให้น้องไปแบบแบบฟรีฟรีไม่ต้องกดดันอะไรเลย
อืม
เพราะว่าน้องเก่งมากอยู่แล้วทุกคนก็เห็นความสามารถของน้องบนบนเวทีแล้วนะคะ
อืม
ก็อยากให้น้องเป็นตัวของตัวเอง enjoy แล้วก็เปิดใจสำหรับแบบ culture แล้วก็ environment ที่ที่นู่นด้วยค่ะ ก็ให้เป็นตัวของตัวเองมากที่สุด
อืม
และใน part ของเราอ่ะเราเรื่องการตามมงกุฎอย่างเงี้ยเรายัง
ยังมีไหมบางคนเขาเชียร์เราไปมงฟ้าเนี่ย
ไปไหมหรือว่าเรารู้สึกว่า มันที่สุดในชีวิตเราแล้ว
เออ
หนูใกล้จะสามสิบแล้วค่ะ
<laughs>
ค่ะมันเป็นเรื่องของอายุด้วยค่ะ หนูแบบไม่อยากจะพูดแต่ว่าอายุมันอย่างนี้ค่อนข้างเยอะแล้วค่ะ
เออ
และ passion การเป็นนางงามของเรามันมันมันหยุดที่
เออมันยังมีไหม
ลองหรือว่ามันยังมีอยู่หรือมันยังไงอยู่
จริงๆ passion ในในในเรื่องของนางงามก็จะไม่ได้หยุดมี passion ในเรื่องนี้เพราะเพราะว่าแอนเชื่อว่าการเป็นนางงามมันเป็นอะไรที่เราถือด้วยแบบในในใจของเราเสมอนะคะ
อืม
การที่เราเป็นนางงามก็ยังเป็นมนุษย์ที่ทำตามปกติเราได้แค่เพียงแค่เราช่วยเหลือสังคม เป็นตัวของตัวเองแล้วก็ใช้แพลตฟอร์มของเราเป็นเป็นแพลตฟอร์มที่ดีด้วยค่ะก็ถ้าถามว่าจะไปประกวดอีกไหมคงไม่แล้วค่ะ
อืม อืม
เพราะว่าไม่มีใครเลือกเราแล้ว เพราะว่าเราอายุเยอะแล้วแต่ว่าเราเป็นที่ปรึกษาได้
อืม
อ่า
แล้วก็เป็นเป็นแบบพี่รุ่นพี่ก็ได้ค่ะ ที่แบบทุกคนมามาหามามา train หรืออะไรก็ได้
เราเราประกวดไม่ได้แล้วแล้วเราเป็น mentor ได้ไหม
เออ
ถ้ามีโอกาสก็ได้
อ่
เอ
ค่ะ แต่ว่า
า
อ
ต้องต้องให้ผู้ใหญ่มาเลือกเราก่อน
เออ
แสดงว่าเราก็ได้เห็นข่าวใช่ไหมว่าเราเป็นหนึ่งในแคนดิเดตที่หลายคนพูดถึงว่าเราอาจจะเป็นหนึ่งใน
มีมีติดต่อ เออ
mentor ของ The Face
<laughs> เห็นเห็นทางเพจเอ่อต่างๆแล้วค่ะ
อ่า
ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เห็นความสามารถของแอนแล้วเห็นแอนเป็นแบบในฐานะ mentor ได้ ก็ถ้ามีโอกาสก็ยินดีมากๆเลยค่ะ
มีมีนึกภาพตัวเองไหมถ้าเราต้องไปไปไปเป็นคู่กับพี่เกดไหวไหม
โอ้โห คู่กับพี่เกดเลยนะคะ ถ้าเราเป็นแบบ
ไป
mentor แบบ
เออคนละฝั่ง
ที่วิคนละฝั่ง
<laughs>
ตัวแม่เลยนะคะ ตัวแม่ที่แบบ
เออ
อยู่ตั้งแต่หนูอยู่ใน Face ด้วย
เออ
คือมันเป็นอะไรที่น่าจะแบบน่ากลัว
เออ
แต่ว่าเราทำได้ค่ะ ถ้าเราแบบ
เออถ้าได้โอกาส
ใช่ถ้าเรามีโอกาสเราเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็เราทำทุกอย่างได้ค่ะ
อืม อืมแต่คือณตอนนี้ยังไม่ได้มีการติดต่อมาเลยใช่ไหม ในเรื่อง
ก็ก็ยังค่ะ ก็รอรอให้ถ้ามีโอกาสก็ได้เลยค่ะ
อืม อ่ะแอนขออนุญาตถามถึงเรื่องในตอนวินาทีที่โอปอลโดนประกาศปลดอืม
นะคะ
จากรองอันดับสามคือจริงๆแล้ว
อ่าอีกครั้งหนึ่งค่ะอะไรนะคะ
อ่าโอปอลโดนประกาศฟ้องแม่ปลดจากรองอันดับสามอ่าจริงๆในเรื่องของตอนที่เราประกวดเวทีใหญ่อะมันมีเรื่องของการเซ็นอะไรใดๆไหมสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นคนลง
อ่าฮะอ่าโอเค ค่ะ อืมก่อนที่เราไปประกวดนะคะแอนเชื่อว่าในทุกเอ่อทุกเอ่อเวทีจะมีเอ่อสัญญาที่เขียนว่าโอเคเราลงสมัครนู่นนี่แต่ว่าหลังจากที่เราได้ตำแหน่งแล้ว ก็ทางแอนไม่ได้มีที่ต้องเซ็นอะไรค่ะ ก็เสียใจกับน้องด้วย แต่ว่าอยากให้ทุกคนไปโฟกัสในเส้นทางใหม่ของน้องมากกว่า เพราะว่าจริง ๆ มันมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่มันเป็นเรื่องของของ business เราไปไปจัดการกับมันไม่ได้ไป control มันไม่ได้ มันอยู่ในมือของคนอื่น ก็ให้ให้น้องไปในเส้นทางใหม่ของน้องดีกว่า
อ่ะอ่ะถามนิดหนึ่งเรื่องดราม่าเนาะแอนโทเรื่อง follow
อืม
อะไรเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้าง
เอ่อเอ่อ
วีนา
วีนา
อ๋ออ๋ออ๋อ จริงๆแอนไม่ไม่ค่อยติดตามดราม่าเท่าไหร่ค่ะก็ถ้าแบบผ่านๆก็จะเห็นบ้าง ถ้าแบบเป็นรูปตัวเองก็จะหยุดอ่านนิดนึง
แล้วกดไลค์หน่อยนึงอย่างเงี้ยเหรอแล้วเป็นรูปตัวเองอ่ะ
อ๋อไม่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 ได้กดไลค์ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเขารู้ว่าเราชื่ออะไร <laughs> แต่ว่าก็ก็ก็เห็นบ้างค่ะ ก็ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรมากค่ะ ถ้าเขาอยากทำตามที่ที่เขาเชื่อว่าต้องทำเพื่อที่จะได้มงก็ตามใจเขาเลยค่ะแอนไม่ได้ติดอะไรเลยใช่
อืมจริงจริงจริงมันก่อนหน้านี้คือเขาก็ follow เราปกติใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมอืมแต่เรางงว่าวันหนึ่งเขาไม่ follow เรา
จริงๆแอนแอนไม่ค่อยได้ดูพวก follow ของแอนแต่ว่ามีมีมีเพจอันนึงที่แบบ ลงรูปว่าเขา unfollow เราเราก็งงไปนิดนึงว่าอ๋อเราไปทำอะไรผิดหรือเปล่า แต่ว่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้คุยกันเลย ก็ไม่เป็นไรค่ะแอนจริง ๆ เรื่อง follow แอนไม่ได้คิดไม่ได้คิดมากค่ะ เพราะว่า validation ของภายนอกมันไม่ได้เป็นอะไรที่สำคัญ
อืมอืมไม่งั้นพี่ถามความสัมพันธ์มันจะหายไปมาตาม unfollow ไปหรือว่าความสัมพันธ์มันยังอยู่แต่แค่ unfollow กันเฉย
มันก็แล้วแต่คนนะคะ <laughs> จริงๆแอนก็ไม่ได้ไม่ได้มีโอกาสได้คุยกับวีนาอยู่แล้ว
ๆอืม
อ่ะ
ก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรมากค่ะ ถ้าถ้าเขาต้องทำแบบนั้นก็ไม่เป็นไรไม่แอนไม่ได้ไม่ได้ติดไม่ได้ไม่ได้แค้นไม่ได้อะไรเลย
พี่ถามเหมือนคนทั่วไปเรางงไหมลูก
อะไรนะคะ
ตามเหมือนคนทั่วไปเรางงไหม
งงไหม
ก็งงค่ะ เพราะว่าอยู่ดีๆก็ unfollow ก็ไม่เป็นไรค่ะ ทุกคนมีเหตุผลของตัวเองแล้วก็ไปไป
ฮัลโหล
อืม
แล้วกันนะสิ
ไม่ไม่มีค่ะ
ไอ้ที่ยังขออนุญาตถามในเรื่องของกรณีที่มีการแบบ
ปุ๊บปุ๊บ
เอ่อ
ผู้จัดการ
ใครนะคะ
เรื่องของเรื่องเรื่องการ
กองผู้จัดการกองของ
เหมือนจะเป็นอดีตผู้
เรื่องเงิน
สมัย
จัดการแอนโทเก่าด้วยไหมพวกคุณ
อ๋อ ค่ะ
จริงๆเราได้รับผลกระทบตามที่มัน
ค่ะ
เออเราเคยมี
เป็นข่าวมาไหมที่แบบว่า
มีตรวจสอบอะไรย้อนหลังบ้างไหมในใน
เอ่อเรื่องหักหัวคิวอะไรเงี้ย
part
ว่าเขา มาปรึกษาอะไรนะคะคำถาม
เขาเออ
สมมติสมมติอ่ะเขาเขาหักหัวคิวไม่จ่ายตามจริงที่อะไรอย่างเงี้ยมันเรามีผลกระทบมาตรงนั้นน่ะ
อืม
ณวันที่เราสนิทกับเขาเรารู้จักกับเขาอะ
ก็แอนแอนได้ยินข่าวบ้างค่ะก็ไม่ขอขอไม่พูดในเรื่องด้านนี้ดีกว่า
อืม
เพราะว่าแอนก็ไม่ได้รู้เรื่องเต็มๆ
อืม
ก็ขอให้ทุกอย่างมันปล่อยปล่อยไปแล้วก็ถ้าใครทำผิดก็ยอมรับเต็มๆไปนะคะ ก็แค่นั้นนะคะ
คือตัวเราไม่เคยโดนในใน part ที่เคยทำงานกับเขา
เรื่องเรื่องเรื่องที่มันเกิดขึ้นที่ผ่านมาที่เราได้ยินมาตัวเราเคยประสบปัญหานั้นไหม
เออเคยโดนด้วยตัวเองไหม
ทั่วไปใช่ไหมคะ
สมมติเขาจ้างเราสองแสนห้าเราถึงเราแค่แสนแปดอย่างเงี้ย
เออ
เอ่อก็ไม่ไม่รู้ค่ะ
ยังไม่ได้ตรวจสอบอย่างนี้
<laughs> ใช่ค่ะยังไม่ได้เช็คค่ะ
อ๋อแต่จะมีการกลับไป recheck อะไรใดๆไหมในใน
ค่ะ
part ที่เขาเคยทำงานกับเรา
เราก็ก็ต้องเช็คอยู่แล้วค่ะเพราะว่าถ้าเขาทำกับคนอื่น
อืม
เราอาจจะต้องแบบมามาเช็คกับตัวเองว่าเขาเขาทำกับเราด้วยหรือเปล่า
อ
แต่ว่าแอนเชื่อว่ามันอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นก็ได้ก็แต่ต้องต้องก็ต้องเช็คด้วย
ืม อืม อืม
แล้วอย่างนี้ทางต้นสังกัด tpn ว่ายังไงบ้าง
พอมันเกิดการนี้เขาได้มีการตรวจสอบให้เราด้วยไหมว่าเพราะว่า
ใช่ย้อนหลังอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆแอนยังไม่ได้คุยกับทางทางกองเรื่องเรื่องนี้ค่ะ เพราะว่าทางกองก็ยุ่งในในการประกวดของน้องโอปอด้วย ก็ถ้ามีเวลาอาจจะต้องกลับมามามาเช็คมาเคลียร์ด้วยกัน
คือแอนก็ยืนยันว่าใครใครสร้างเรื่องอะไรก็ต้องรับผิดชอบตรงนั้นไป
ใช่ค่ะ ถ้าเราทำผิดก็ยอมรับด้วยนะคะว่าเราทำผิด
เดี๋ยวเรา
อาจจะพูดผิด เพราะว่าเราไม่พูดไม่ค่อยชัด
เออ เออ
ไม่มีคำไหนไม่ชัดเลย
อ๋อเหรอคะ อ๋อค่ะอาจจะแบบเรียงคำผิดก็ได้
ไม่มีคำไหนไม่ชัด เรียงคำเรียงคำเรียงคำเออ
อ่าหนูแค่เป็นลูกครึ่งค่ะ
เออ
เอออ่ะเพราะเพราะฉะนั้นฝากถึงมีมวันนี้ในอนาคตหน่อยค่ะ หลังจากที่เราสัมภาษณ์เสร็จแล้ว เป็นมีมแน่นอนวันนี้
มีม
เออ
ก็
มีความผิดอ่ะ
ก็ขอให้ทุกคนเอาไว้เป็นบทเรียนรู้นะคะ ว่าทั่วไปในชีวิตของเราเราอาจจะไม่ได้ หวังหวังร้ายกับใคร แต่ว่าถ้าเราทำอะไรผิดก็ยอมรับแล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปให้เป็นคนดีค่ะ พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น แล้วก็
เออ
เออแค่นั้นนะคะ
<laughs> ค่ะ
ไม่แปลกใจว่าทำไมถึงไปจักรวาล
เออ
อ่ะมา
สถานะหัวใจยังไงนะ แล้วจบไม่พูดเฉย
<laughs>
insert ลูก
อ่ะจบแล้วอ่ะ
อ่า insert insert
ๆลอยๆ
insert insert
ขอขอภาพนี้ฝั่งนี้ก่อนนะ โอเคค่ะหนึ่งสองสามหนึ่งรูปจ้ะโอเค